สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้โห ไม่ต้องอธิบายเลย ดูช่วงล่างซะก่อน นี่ฮะ โอ้โห รถแต่ละคันสมัยนี้ดูเขาแต่งกันเลย โช้ค6ต้นครับโอ้โหอลังการเลยนะฮะดูชุดล่างซะก่อนสุดยอดจริงๆฮะ คันนี้น่าจะใส่ตรงเตง7หรือ8เอ่ยนะฮะ แล้วก็ทรงสูงด้วยนะครับนะฮะไม่ได้ย่อนะครับนะฮะดูชุดล่างแหนบจะมีอยู่ประมาณ2 4 6 7 8 แผ่นนะครับ ใส่โช้คไขว้4ต้นเลย โหสุดจ้าบอลังการมาก สุดยอดจริงๆอ๋อตรงเตง8นิ้วครับนี่นะฮะใช้ตรงเตง8นิ้ว หุย มีตัวอะไรแดงๆอยู่ด้านในด้วยดูดิ โห ปากเดียวครับนะฮะถือว่าสุดยอดนี่ครับ ชุดช่วงล่างตึบเลยคันนี้นะฮะโอ้โห คันนี้เป็น รีโว่ครับนะฮะรหัสดาว854นี่เป็นสายตู้ทึบเนาะ ให้เพื่อนๆได้ดูหลายแนวนะครับ นี่ฮะคันนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆท้ายสูง นะฮะ คันนี้ชอบสูงครับโอ้โห แทบจะบอกว่าเป็นคืบเลยนะฮะยกสูง นี่ยกสูงก็ดีล้างง่ายครับสะอาดสะอ้านเลยฮะดูดิ โอ้โห แล้วก็ล้อหลังจะเป็น ล้อเท่าไหร่เอ่ยล้อ14นะครับนะฮะเป็นล้อแม็กด้วยนะครับ นี่ใส่ล้อแม็กสวยๆก็บรรทุกได้นะครับแสดงว่าเขาบรรทุกไม่หนักเกินนะฮะใช้เพลาเดิมนะครับนี่ฮะ มาดูด้านหน้ากันนิดนึงนะครับสังคมตู้ทึบนะฮะ ไปโดนตัวไหนมาเหรอโอ้โห สติกเกอร์เขาร้ายจังเลยนะฮะถือว่าสุดยอดมาเรามาดูล้อหน้ากันนิดนึงนะฮะล้อหน้าเป็นล้อ18นะครับใช้ยาง24545ขอบ18นะครับ โอ้โหสุดยอด ดูดิ ข้างหน้าก็โหลดกันนิดนึงนะครับแอบดูนิดนึงอ๋อข้างหน้าก็โหลดนิดนึงนะฮะถือว่าสวยเลยทรงนี้ได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของกันครับสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ยรายงานตัวหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ ออมสินรหัสดาว854ครับ
โอ้โหคันนี้รีโว่ 2.8 หรือ 2.4 คันนี้
2.4พี่
2.4 ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คันนี้ออกมานานแล้วหรือยังครับ
ประมาณ6 เดือน
6 เดือนใช่ไหมฮะคันนี้วิ่งงานประเภทไหนครับ
ใช่ครับ เป็น วิ่งบริษัทพี่ เป็นตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตพี่
ใส่ของหนักไหม
ประมาณ2 ตันพี่
2 ตัน
ใช่ครับ
ล้อแม็กก็บรรทุกได้ใช่ไหมฮะ
บรรทุกได้ครับ อันนี้ไม่เป็นแม็กบรรทุกอยู่แล้วพี่
ทำไม ทำไมถึงชอบเป็นแม็กบรรทุกครับถึงไม่ชอบกระทะอะไรประมาณนี้
มันสวยกว่าพี่ <laughs> ใช่ครับ
สวยกว่าใช่ไหมฮะแล้วมันแม็กกับล้อหน้าด้วยเนาะล้อหน้าเราใช้แม็กพอดีด้วยนะฮะแล้วก็สีเดียวกันด้วยนะฮะเห็นคนอื่นเขาชอบทำทรงย่อกันจังทำไมเราไม่ชอบย่อเลยครับ
อ่า มัน ไม่ดี <laughs> มันกระแทกไป
อ๋อ
ใช่ครับ
ถ้าทรงย่อมันจะกระแทกไปนิดนึง
ใช่ครับ
เราชอบทรงสูงคือมันจะได้นิ่มใช่ไหมฮะ
ใช่พี่
โอ้โหไปเซ็ตช่วงล่างมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้ทำมาจากศูนย์เลยครับ
อ๋อคือศูนย์ทำมาให้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ออกรถจากศูนย์ไหนมาครับเนี่ย
โตโยต้านครสวรรค์ครับ
โตโยต้านครสวรรค์นะฮะใส่แม็กมาให้เรียบร้อยชุดล้อหลังนี่คือเขาปรับแต่งมาจากศูนย์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห แม่เจ้า ดูสิให้ดูช่วงล่างอีกทีนึงนี่นะฮะปรับแต่งออกมาจากศูนย์เลยนะครับ โอ้โห ก็คือตู้เตอร์ก็มาพร้อมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ออกรถแบบสำเร็จนะพูดง่ายๆเนาะ
ใช่ครับสำเร็จมาเลย
สำเร็จมาจากศูนย์เลยออกมาก็ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ฮะโอ้โหช่วงล่างแน่นมากๆเลย จะมีช่วงเด้งนะครับนะฮะนี่เห็นไหมฮะ ช่วงเด้งช่วงนี้เป็นช่องว่างเนี่ยนะครับเวลาวิ่งรถเปล่าๆก็ค่อนข้างที่จะนิ่มนิดนึงนะครับแต่ถ้าใส่โช้คเยอะจนเกินไปบางทีก็อาจจะแข็งได้แต่ว่ามันก็อยู่ที่เจ้าของชอบนะครับนะฮะถ้าโช้คน้อยก็อาจจะนิ่มดีแต่เวลารถหนักก็อาจจะโค้งนิดนึงแต่ถ้าโช้คเยอะนะครับรถหนักก็จะหนึบดีนิดนึงแต่รถเบาก็อาจจะแข็งไปนิดนึงก็แล้วแต่เจ้าของจะชอบนะครับ วิธีการปรับแต่งรถเนี่ยนะฮะมีไม่เหมือนกันนะครับก็บางคนก็ชอบแบบไหนก็เขาก็จัดสไตล์แบบนั้นเลยแต่ทรงนี้สวยเลยครับนะฮะดูด้านหลังดู อลังการมากเลย โช้ค6ต้นนะครับ ปรับแต่งสำเร็จออกมาจากศูนย์งานตรงนี้ที่วิ่งอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือเราใส่ไม่หนักเกินใช่ไหมครับ
ไม่หนักพี่ประมาณ2 ตันครับ
แล้ววิ่งประจำเส้นไหนครับ
มีวิ่งฝั่งลาดพร้าวกับสมุทรปราการพี่สองฝั่งครับ
โอเคนะฮะเครื่องยนต์ได้ปรับแต่งไหม
เดิมๆเลยพี่
อ๋อเดิมๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เน้นทนดีกว่า
เราเน้นทนใช่ไหมฮะ
ใช่
เน้นเดิมๆเนาะ เดี๋ยวผมขอถามนิดนึง ก่อนหน้าที่จะมาวิ่งรถนี่ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ก็เป็นลูกจ้างเขาเลยพี่
เป็นลูกจ้าง
ตอนแรกเป็นลูกจ้างก่อนใช่ครับ
ก็เหมือนเป็นเด็กรถติดรถอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเด็กรถช่วยเขายกของก่อนตอนแรกใช่ครับ
อ๋อ
ก็เลยว่ามัน ถ้ายกของก็อยู่อย่างนั้นปกติก็เลยยอมออกรถดีกว่า
ครับ จนกระทั่งกว่าเราจะได้งานตรงนี้เราไปสมัครเองหรือว่าเพื่อนแนะนำ
เจอรุ่นพี่เขาวิ่งอยู่
ครับ
ใช่แล้วเราก็ไปเป็นลูกน้องเขา
ครับ
แล้วทีนี้เราก็เลย ลองถามที่คลังดูเขารับรถเราก็เลยออกรถวิ่งดีกว่า ใช่ครับ
ทุกวันนี้งานที่วิ่งอยู่นี่พออยู่ได้ไหมครับ
พออยู่ได้ครับพี่
พออยู่ได้เนาะ
ก็วีคหนึ่งก็เหลือ10,000 กว่าบาท
โอ้วิคหนึ่งนี่กี่วัน
ต่อวีค 15 วันครับ
15 วันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะฮะก็เท่าว่าเดือนก็20,000 กว่าบาทนะ
เดือนหนึ่งก็ตก30,000ได้
30,000ได้โอ้สุดยอดเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
ได้ครับ ผมนครปฐมครับ
นครปฐมใช่ไหมฮะโอเคนะฮะขอบคุณมากๆเลยนี่โอ้โหรถที่แต่งมาสำเร็จจากศูนย์นะครับนะฮะเราก็อาจจะใช้เงินดาวน์น้อยๆนะครับแล้วก็สามารถนำรถออกมาทำมาหากินได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
มีงานเราก็วิ่งได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเงินเยอะพอเราก็สามารถที่จะออกตัวรถมาอย่างเดียวก็ได้แล้วเราก็เอามาปรับแต่งเอาก็ได้นะครับชุดช่วงล่างก็จะอยู่ประมาณสัก 20,000 อะไรประมาณนี้ตู้อีกประมาณ 18,000 อะไรประมาณนี้นะครับก็แต่งอยู่ประมาณสัก 40,000 กว่าบาทหรือ 50,000 แล้วก็สามารถแต่งให้อยู่ในสภาพนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเรามีเงินน้อยนะครับเราก็สามารถที่จะออกรถสำเร็จจากศูนย์ก็ได้เหมือนกันนะฮะนี่ครับโอ้โหถือว่าสุดยอดนะฮะคันนี้รีโวเดี๋ยวขอถามหน่อยทำไมถึงเลือกรีโวครับ
ผมว่ามันหรูดีครับภายในหรูมาก
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาแลดูโฉบเฉี่ยวใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า
เรื่อง เรื่องความแรงเขาได้ไหม
ได้ครับความแรงได้ขับนิ่มได้ทุกอย่างเลย
คันนี้ 2004
ใช่ครับ
6 เกียร์ไหม
6 เกียร์ครับ
อ๋อเป็น 6 เกียร์ใช่ไหมฮะโอ้สุดยอดมีกุญแจรีโมทมีไหม
ตัว6 ใช่ มีครับกุญแจเป็นตัวรีโมท
อ๋อกุญแจก็เป็นตัวรีโมทด้วยใช่ไหมโอเคนะก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะเอ๊ะเป็นปี
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้2019พี่
2019 เนาะถ้าเป็น
ใช่ครับ
2020 นั้นต้องเป็นตัว Z Edition ละ
ใช่ครับ
โอเคนะฮะขอบคุณมาก
ออกได้ ไม่ถึงอาทิตย์ตัวใหม่ออกเลย
ๆเอาเหรอเสียดายเนาะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหเนาะแหมบางทีทางศูนย์เขาก็จะปิดข่าวเหมือนกันนะ
ใช่ครับเขาไม่บอกเรา
เขาไม่บอกเราพอเราออกมาเป้งเดียวอีกอาทิตย์เดียวโอ้โห Z Edition ออกมาเลย
ใช่พี่ไม่เอาตัวใหม่ด้วย
เสียดาย นะฮะโอเคนะฮะก็ขอบคุณรหัสดาว854มากๆเลยเป็นสมาชิกของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวขอถามนิดนึงนะอยู่ในชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ใช่ครับ อ่าอบอุ่นครับ
อบอุ่นเนาะ
ใช่ได้เพื่อนเยอะได้รู้จัก หลายๆคนพี่ แล้วอีกอย่างยังมีงานเขาก็ทักหาเรา
โอ้
ใช่ครับ
พูดง่ายๆว่าเพื่อนอยู่ในชมรมสามารถแจมงานให้เราได้ด้วย
ใช่ครับปรึกษาได้หลายอย่างด้วยพี่
นะก็เคย โอ้นะฮะถือว่าอบอุ่นเนาะ
ใช่ครับ อบอุ่นมากพี่
น่าดีนะฮะดีนะครับช่วยกันสร้างบ้านหลังนี้เนาะ
ครับ
บ้านนี้เป็นของทุกๆคนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องออมสินอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับนะฮะนี่ครับนะฮะรีโวครับนะฮะสายตู้ทึบนะฮะแต่งสำเร็จมาจากศูนย์เลยคันนี้นะครับแล้วก็เราอาจจะซื้อเงินดาวหรือว่าออกเงินดาวไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่เราก็มีเครื่องมือทำมาหากินได้นะครับนี่ฮะแล้วก็ช่วงล่างโหดมากเลยคันนี้นะครับใส่แค่2ตันกว่านะฮะสไตล์การแต่งรถของแต่ละคันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบในการที่จะปรับแต่งรถหรือว่าเพื่อนๆอยากจะมีรถสักคันหนึ่งเพื่อเอามาทำมาหากินฝากติดตามนะฮะกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ
ครับ